สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เรามาต่อเนื่องในเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ หรือภัยพิบัตินะคะ วันนี้มาเริ่มด้วยเรื่องแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวคือการเคลื่อนที่ของมวลดินหรือหินนะคะ ที่ลงมาตามแนวลาดเขาด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ โดยปกติแล้วดินถล่มที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานั้นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือน้ำจะมีเป็นส่วนเกี่ยวข้องในการเกิดดินถล่มนะคะ นั่นหมายความว่าน้ำจะเป็นปัจจัยในการทำให้ ดินเกิดการถล่มได้นะคะ เรามาดูค่ะ เรามาดูกระบวนการเกิดดินถล่มนะคะ จากการสั่นสะเทือนในพื้นที่เช่นแผ่นดินไหวนะคะ พื้นที่ลาดชันไม่สามารถรองรับน้ำได้นะคะ ในพื้นที่เทือกเขาหรือหินปูนมีโพรงใต้ดินนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิด แผ่นดินถล่มหรือแผ่นดินยุบตัวได้นะคะ ประเภทของแผ่นดินไหวมีหินพังนะคะ ตามรูปภาพเลย หินดินถล่มลงบนพื้นที่ที่มีความลาดชันมากนะคะ น้ำหนักของหินหรือแรงสั่นสะเทือนก็ทำให้เกิดหินร่วงหล่นมาได้ ต่อไปการเลื่อนถลายก็คือการ เคลื่อนที่ของมวลหินหรือเศษดิน เศษหินที่ลงมาตามความลาดชันนะคะ ตามรูปภาพนี้เลยนะคะ การไหลของดินก็คือการเลื่อนถลายของดินอย่างช้าๆ ลงไปตามความลาดชันในเขตอากาศหนาวเนื่องจากน้ำแข็งหิมะละลายแล้วก็ซึมใต้ดินทำให้ดินชุ่มแฉะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนเรียงลงมาตามนี้นะคะ ไปดินไหลค่ะ เป็นการเคลื่อนที่แบบเลื่อนสไลด์อย่างช้าๆ ลงตามมาแนวลาดชัน ของหินหรือหินผุนะคะ จากแรงดึงดูดของโลกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปโคลนไหลก็คือการไหลของมวลตะกอนขนาดเล็กมีปริมาณน้ำมาก จนเป็นโคลนเหลวไหลลงมาตามร่องลำธารแล้วก็ตามเชิงเขาอย่างรวดเร็วนะคะ ปัจจัยการเกิดแผ่นดินไหวนะแผ่นดินถล่มนะคะ ก็คือแผ่นดินไหวขนาดรุนแรง ฝนตกหนักต่อเนื่อง ภูเขาไฟปะทุ การเปลี่ยนแปลงของน้ำใต้ดิน การกัดเซาะของชายฝั่งแม่น้ำ หินตะกอนหนักหรือหิน หิมะละลายนะคะคลื่นสึนามินะคะ จากการกระทำของมนุษย์ก็อย่างเช่น การขุดดินบริเวณไหล่เขา การขุดดินเพื่อสร้างการก่อสร้าง การบดอัดหินเพื่อการก่อสร้าง การสูบน้ำใต้ดินมาใช้มากจนเกินไป หรือการตัดไม้ทำลายป่านะคะ ปัจจัยที่ทำให้ดินถล่มในประเทศไทยของเรานั้นมีอยู่สี่ประการนะคะ ก็คือสภาพทางธรณีวิทยา อย่างเช่น หินแกรนิตหินภูเขานะคะ ก็จะเกิดการถล่มหรือร่วงนะคะ หินดินดานหินโคลนก็คือเกิดการผุพังของชั้นหินนะคะ เกิดเป็นหินไหลลงมานะคะ ลักษณะของโครงสร้างทางธรณีวิทยาอย่างเช่น รอยเลื่อน รอยแตก หินที่อยู่ใน เขตรอยเลื่อนก็จะมีผลต่อการผุพังสูงนะคะ สภาพภูมิประเทศเช่นเดียวกันค่ะ หินถล่มส่วนใหญ่มักพบบริเวณที่มีความลาดชันมากประมาณร้อยละสามสิบนะคะ แล้วก็ภูมิประเทศที่มี ที่ทำให้มีโอกาสเกิดการเคลื่อนตัวหรือการถล่มลงมาได้ ได้มากก็คือ ตรงร่อง เขาหรือหน้ารับน้ำฝนนะคะ บริเวณที่น้ำฝนไหลมารวมกัน สาม ปริมาณน้ำฝนนะคะ ดินถล่มเกิดขึ้นในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็คือเป็นการสะสมของ ฝนที่ตกลงมานะคะ แล้วก็สะสมบนชั้นดินก็จะเกิดการ จนกระทั่งชั้นดินนั้นเกิดการอิ่มตัวหรืออุ้มน้ำไว้ไม่ไหวนะคะ ก็เกิดการถล่มลงมาได้ ต่อไปค่ะ สภาพแวดล้อม เป็นการใช้ประโยชน์ของดินใน ภูเขาสูงชันนะคะ อย่างเช่นการทำการเกษตรนะคะ การเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์หรือการก่อสร้างสร้างบ้านแบบนี้ก็จะทำให้มีโอกาสดินถล่มได้ นะคะ เรามาดูภัยที่เกิดจากดินถล่มนะคะทำให้บ้านเรือนพังทลายเสียหาย เนื่องจากถูกดินนั้นไหลทับนะคะ ผู้คนสัตว์บาดเจ็บล้มตายทำให้พื้นที่เกษตร ทางการเกษตรเนี่ยเสียหายเช่นเดียวกันค่ะ เส้นทางคมนาคมต่างๆก็ถูกทำลายลงไป ปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเกิดภัย สำรวจพื้นที่ที่อยู่อาศัย หมั่นสังเกตสัญญาณเตือนทางธรรมชาตินะคะ จัดเบนเฝ้าระวังนะคะ ก็สังเกตสิ่งบ่งบอกก็คือมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะคะ ระดับน้ำในห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สีของน้ำเปลี่ยนเป็นสี ของดินบนภูเขาไฟ มีเสียงดัง อื้ออึงนะคะ ผิดปกติดังมาจากภูเขาหรือลำธาร น้ำท่วมหมู่บ้านและเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ก็มีโอกาสทำให้เกิดดินถล่มได้เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า ดินที่อยู่บนภูเขานั้นไม่ได้อุ้มน้ำแล้วค่ะ คือปล่อย ไม่ได้อุ้มน้ำแล้วคือปล่อยน้ำให้ไหลลงมา มันจึงทำให้ บริเวณห้วยหนองลำคลองหรือว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนั้นมีระดับน้ำท่วมที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะว่าดินไม่สามารถอุ้มน้ำได้แล้วนะคะ ก็คือดินอุ้มน้ำได้จนถึงจุดอิ่มตัวนั่นแหละ พร้อมที่จะถล่มลงมาได้นะคะ ขณะเกิดภัยอพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัยโดยขึ้นสู่ที่สูง อยู่ห่างจาก จากลำน้ำให้มากที่สุดนะคะ กรณีพลัดตกในน้ำหากมีต้นไม้ใหญ่ยึดเกาะและก็ปีนหนีน้ำนะคะ หลังเกิดภัยห้ามเข้าใกล้หรือกลับไปในบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากดินถล่ม นะคะ จัดทำทางเบี่ยงของดินและหินของน้ำและ ของดินและน้ำเพื่อไม่ให้ไหลลงมาสมทบกับมวลเดิมนะคะ มวลดินเดิม อ่า โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ ในเรื่องของ แผ่นดินแผ่นดินถล่มนะคะ หรือดินถล่มนะคะ